ก่อนจะไปรับฟังความหลอนในคืนนี้ อย่าลืมกด Subscribe กด Like และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ
ค่ำคืนนี้ หมู่บ้านเล็ก ริมทางรถไฟสายเหนือ ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา ถนนสายหลักเงียบสนิท มีเพียงไฟถนนสลัวสลัวส่องให้เห็นเงาต้นไม้ โยกไหวตามแรงลม และในความเงียบนั้น มีเสียงฝีเท้า วิ่งฝ่าสายฝน ธันวาก้าวขึ้นบันไดสถานีไม้เก่าอย่างเร่งรีบ เป้บนหลังของเขาเปียกจนชุ่มไปด้วยน้ำฝน ลมหายใจหนักอึ้งสะท้อนในหู เขามองนาฬิกาข้อมือ ปรากฏว่า เที่ยงคืน 30 นาทีแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาสะดุดใจ คือนาฬิกาเรือนใหญ่บนผนังสถานีที่หยุดนิ่ง ที่เวลา ตี 3พอดี เขาเหลียวซ้ายแลขวา สถานีแห่งนี้ก็ไม่มีแม้แต่เจ้าหน้าที่ ไม่มีแม้แต่เสียงคน มีเพียงเสียงน้ำหยดลง ติ๋ง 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 จากเพดานไม้เก่า
นี่คือสถานีบางคูน สถานีที่คนแถวนี้ไม่ค่อยพูดถึง มีข่าวลือว่า ที่นี่เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ รถไฟตกรางเมื่อหลายสิบปีก่อน มีคนตายเกือบร้อย และตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่มีใครลงที่นี่อีกเลย ธันวาสูดลมหายใจลึก เขาไม่สนเรื่องข่าวลือเหล่านั้น วันนี้เขาเหนื่อยจากการที่ต้องทำโอทีจนไม่สนใจอะไร นอกจากอยากกลับบ้านให้เร็วที่สุด เขามองป้ายบอกเวลารถไฟ แผ่นกระดาษซีดเหลืองติดบนกระดานไม้ เที่ยวสุดท้าย ตี 4:45 นาทีเหลืออีกไม่กี่นาทีเท่านั้น เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาเช็คสัญญาณ ขึ้นว่า no service ไฟชานชาลากระพริบเหมือนจะดับ ในหัวของเขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ
คงเพราะเหนื่อย ไม่ได้นอนหลายวัน
เสียงหวีดรถไฟร้องโหยหวน แว่วมาแต่ไกล จนธันวาสะดุ้ง แสงไฟสีเหลืองซีด สาดผ่านหมอก รถไฟเก่าแก่โผล่เข้ามาช้าๆ ราวกับมันเลื่อยออกมาจากอีกโลกหนึ่ง เสียงล้อเหล็กครูดรางดัง กรี๊ด
นี่มันขบวนเก่าอะไรกันเนี่ย
เขาก้าวเข้าไปใกล้ขบวนรถไฟเก่า ที่มีสีลอกเป็นคราบสนิม หน้าต่างบางบานแตกปริ แสงไฟในโบกี้สีเหลืองมัวมัว ทำให้ทุกอย่าง ดูเหมือนฉากจากหนังเก่า ไม่มีเสียงประกาศสถานี ไม่มีเจ้าหน้าที่ลงมาต้อนรับ มีเพียงประตูเลื่อน ที่เปิดออกช้าๆ เหมือนเชิญให้เขาขึ้นไป ธันวาก้าวข้ามประตูโบกี้ พอเท้าแตะพื้น เสียงฝนด้านนอกก็หายไปในทันที เหลือเพียงความเงียบที่ทำให้หูอื้อ เหมือนถูกดูดเข้าสู่ที่ที่ไม่ควรอยู่ เขาหันไปมองรอบตัว ภายในโบกี้มีผู้โดยสารนั่งอยู่ประปราย แต่ทุกคนก้มหน้า ไม่พูดไม่ไหวติ่ง ไม่มีบทสนทนา ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจ แสงไฟในโบกี้กระพริบติดติดดับดับๆทุกครั้งที่ไฟกระพริบ เงาคนเหล่านั้นขยับเหมือนภาพสไลด์กระตุก ธันวานั่งลงที่ที่นั่งติดหน้าต่าง มือของเขาสั่นเล็กน้อย โดยไม่ทราบสาเหตุ เขาคิดในใจว่าตนคงเหนื่อยเกินไป รถไฟเริ่มเคลื่อนออกจากชานชาลา เสียงล้อเหล็กครูดไปตามรางดังเป็นจังหวะซ้ำๆ ฟังดูไม่เหมือนเสียงรถไฟปกติ มันเหมือนเสียงตอกตะปูฝาโลง ธันวาล้วงกระเป๋าเสื้อเพื่อหาตั๋ว แต่สิ่งที่เจอคือ ตั๋วเก่าขาดวิ่นใบหนึ่งที่เขาจำไม่ได้ว่าเคยซื้อมาก่อน เขาคลิกตั๋วดู หมึกมันจางแทบอ่านไม่ออก แต่เมื่อเพ่งดูดีๆ ตัวหนังสือกลับเด่นชัดมาเอง เหมือนมีใครเขียนจากด้านในกระดาษ เที่ยวกลับ ไม่มี เขานิ่งอึ้ง มือเย็นเฉียบ เหงื่อเริ่มซึมแผ่นหลัง และในจังหวะนั้นเอง เขาก็รู้สึกได้ถึงสายตาของใครบางคน หญิงชราคนหนึ่ง นั่งกอดห่อผ้าอยู่ฝั่งตรงข้าม เธอเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ดวงตาขาวขุ่นเหมือนแก้วมัว รอยยิ้มเธอกว้างผิดธรรมชาติจนถึงหู
ถึงบ้านแล้ว ลงสิลูก
ธันวากลืนน้ำลาย เสียงเธอเหมือนเสียงลมลอดรูไม้มากกว่าจะเป็นเสียงพูด เขาหันหน้าหนีไปทางกระจกหน้าต่างเพื่อหลบสายตา แต่ในเงาสะท้อน เขากลับเห็นหญิงคนนั้นนั่งข้างเขาแล้ว เขาสะดุ้งลุกพรวด เสียงหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เขาเดินผ่านผู้โดยสารที่เงียบกริบ มุ่งไปที่ท้ายโบกี้เพื่อสงบสติ แต่ทุกก้าวที่เดิน เขารู้สึกเหมือนถูกสายตานับสิบจ้องมอง แม้ว่าพวกเขาจะก้มหน้า แต่ความเย็นชืดจากทิศทางสายตาที่มองตามทำให้ต้องขนลุกซู่
เขาผลักประตูห้องน้ำ ห้องสี่เหลี่ยมเล็กที่สว่างจ้าเกินไป หลอดไฟดวงเดียวส่องทุกอย่างเป็นสีซีด เขามองกระจก มันสะท้อนผนัง สะท้อนโถส้วม แต่ไม่สะท้อนตัวเขา เสียงเคาะดัง ก๊อกก๊อกก๊อก จากในอ่างน้ำที่มีน้ำสีชาไหลซึมออกมาเองช้าๆ กลิ่นคาวคลุ้งเหมือนเลือดสดลอยเข้าจมูกจนแทบอาเจียน เขาถอยกรูดออกมา หัวใจเต้นแรงจนหายใจไม่ทัน
นี่มันบ้าอะไร
ทันใดนั้น ไฟในโบกี้ดับสนิท เหลือเพียงความมืดหนาทึบ และเสียงหัวใจเต้นแรงของเขา เสียงประกาศชัดเจนดังขึ้นมาในหัว เหมือนมีใครกระซิบตรงหู
สถานีต่อไป บางคูน
เสียงชัดเจน แต่ไม่มีลำโพงไหนเปิด ธันวาเงยหน้าขึ้น ผู้โดยสารทั้งโบกี้เงยหน้าพร้อมกัน เสียงผ้าเสียดสีกันดังต้องรอบตัว ทุกใบหน้าหันมาทางเขาพร้อมกัน เหมือนถูกสั่งให้หัน เขากลืนน้ำลาย ขนคอชัน เขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่รถไฟธรรมดา
ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กด Like และกดแชร์ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสยองต่อๆไปด้วยนะคะ และคืนนี้ขอให้คุณนอนหลับฝันดี ถ้าคุณยังนอนหลับลงได้